สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะกลับมาพบเจอกันกับผมแล้วเช่นเคย รู้สึกว่าผมจะโดดงานไป 2 วันใช่ไหมครับก็ไม่ได้แจ้งล่วงหน้ากันนะครับกลับมาแล้วสุดสัปดาห์นี้เกมการแข่งขันนะฮะที่ Silverstone อังกฤษนะครับ ก็ถือว่าเป็น home race ของนักแข่งหลายๆคนนะครับแล้วก็ หลายๆทีมกันด้วยเนาะแต่วันนี้เราจะโฟกัสไปที่ George Russell ไปที่ Mercedes จริงๆพูดถึงเรื่องของจอร์จดีกว่านะครับพูดถึงนักบินหนุ่มอนาคตไกลไหม <laughs> แซวครับก็ ใน 3-4 วันที่ผ่านมาบางท่านคงจะได้เห็นใช่ไหมครับว่าจอร์จเองก็ไปสวมบทมาฟริกนะครับสวมบท Top Gun นะ ไปเป็นนักบินของจริงครับนักบินก็มีโอกาสได้ขับเครื่องบินจริงๆแต่ไม่ได้ว่าไปคนเดียวนะครับก็ถือว่ามี นักบินนะครับมืออาชีพนะครับไปประกบไปนั่นก็เห็นเป็นข่าวเป็นอะไรกันออกมาแต่วันนี้เอาเรื่องราวของจอร์จมาขยายความให้ฟังกับประเด็นที่ทางสนามทางผู้จัดการแข่งขันเนี่ยเขาเตรียมรับมือกับผลกระทบที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับในสุดสัปดาห์นี้เพราะว่าในปีที่แล้วเนี่ยมีผู้ไปประท้วงครับ เป็นกลุ่มประท้วงที่เขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม เขา <coughs> เรียกว่ากลุ่มเรียกร้องนะครับเรียกร้องปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับกลุ่มเคลื่อนไหวขออภัยครับกลุ่มเคลื่อนไหวเพื่อสิ่งแวดล้อมเขาเรียกตัวเองว่าเป็น Just Stop Oil นะฮะ กลุ่มนี้เขาก็ไปประท้วงในการแข่งขันเมื่อปีที่แล้วแล้วทีนี้ก็มีการถูกจับกุมดำเนินคดีด้วยนะถึง6คนครับ โทษก็จะมากน้อยแตกต่างกันไปทั้งจำคุกนะครับ ทั้งจำคุกไม่เกิน12เดือนอย่างนี้นะครับแล้วก็ทั้งจำทั้งปรับทั้งต้องไปบำเพ็ญประโยชน์นะทั้งถูกเลิกจ้างถูกพักงาน ทั้งแบบว่าไปทำงานก็ไม่ได้รับค่าจ้างอะไรเงี้ยบทลงโทษที่จะมีมาเนี่ยก็6คนนะครับที่ได้รับไปก็คือกระโดดลงไปในสนามเลย ชุลมุนวุ่นวายพอสมควรล่ะ ในช่วงที่ ก่อนที่จะมีอุบัติเหตุ ของโจกวนยู อุบัติเหตุครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งหนึ่งนะครับที่หวาดเสียวนะครับที่เป็นที่ถูกจดจำครั้งหนึ่งเลยเพราะว่ารถเนี่ยโอ้โหนะฮะก็คือลอยละลิ้วเนี่ยแต่ดีนะครับที่นักแข่ง ไม่เป็นอะไรในตอนนั้นใช่ไหมล่ะแต่ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุในโค้งหนึ่งนะครับก็มีกลุ่มผู้ประท้วงนะครับกลุ่ม Just Stop Oil ตรงนี้ก็วิ่งกระโดดลงไป คราวนี้เขาก็มีการถ้าเป็นในส่วนของสนามเขาเตรียมการไว้เยอะนะครับที่ไปดูตามข่าวมาเนี่ยก็คือมีการเสริมนะครับเป็นตะแกรงเหล็กเป็นอะไรนะครับตรงที่จะกระโดดกันขึ้นไปเนี่ยรอบสนามเลยในส่วนนั้น แล้วก็เรื่องของเจ้าหน้าที่ มีการผลึกกำลังจากเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นด้วยนะครับองค์กรในชุมชนเนี่ยนะฮะเข้ามาทั้งอาสาสมัครทั้งตำรวจในเครื่องแบบนอกเครื่องแบบ เยอะแยะมากมายกว่าเดิม เพราะว่าทาง F1 คาดการณ์นะครับ ในปีนี้เนี่ย ที่ Silverstone เนี่ยจะมีการเข้าไปรับชมเข้าไปร่วมงานเนี่ยรวมๆประมาณ 480,000 คนโอ้ถือว่าสูงมากครับ มันเป็นกิจกรรมที่เรียกว่ามีการรำลึกนะครับหลายสิ่งหลายอย่างอย่างวิลเลียมส์เองเนี่ยนะครับซึ่งก็คือว่าถือว่าเป็นเจ้าภาพที่นี่เหมือนกันเนี่ยก็จะมีการจัดครบรอบนะครับ race ที่ 800 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น home race ของนักแข่งหลายๆคนอย่างที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็หลายๆทีมด้วยเนี่ยดังนั้นในที่นี่มันก็ถือว่า นะครับคนมันเข้ามาเยอะอย่างเงี้ยมาตรการอะไรต่างๆทางทีมทางอะไรเขาก็พยายามที่จะจัดเต็มที่นะครับเพื่อที่จะไม่ให้เกิดนะอะไรที่มันตรงนี้อีก แล้วก็เรื่องของ ผู้ประท้วงกลุ่มนี้นะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการประสานงานและยังประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับเพราะว่ากลุ่มนี้เขาเพิ่งไปประท้วงมาเมื่อยังไม่นานนะครับในกิจกรรม ที่สนุกเกอร์ชิงแชมป์โลกด้วยนะครับ เห็นไหมฮะว่าไปประท้วงไปอะไรคือเขาก็จะมีวิธีการเคลื่อนไหวที่เป็นแบบนี้แล้วที่ผมตามข่าวมาคือมันจะมีงานอีเวนต์โดยเฉพาะงานกีฬางานอะไรที่ผู้คนไปรวมตัวอยู่เยอะๆเนี่ย พวกนี้เขาก็จะไปใช้โอกาสตรงนี้นะครับในการที่จะ เข้าไปแสดงสัญลักษณ์เข้าไปประท้วงเพราะว่าอะไรเพราะว่า มันถ่ายทอดไปทั่วทุกมุมโลกเลยนะฮะหลายประเทศเนี่ยเกือบจะทั้งโลกอ่ะถ่ายทอดไปเนี่ยดังนั้นการที่ไปทำกิจกรรมอะไรของพวกเขาอันนั้นนะครับมันก็จะถูกจดจำถูกพูดถึงมันก็จะเป็นกระแสเป็นประเด็นได้ง่ายขึ้นไงมันก็จะเข้าทางพวกเขาใช่ไหมแต่เรื่องนี้ George Russell ก็ให้ความเห็นไว้ว่าเขาก็เปิดกว้างนะครับเขาก็เห็นด้วยนะฮะที่ทุกคนเนี่ยควรจะมีสิทธิเสรีในการที่จะแสดงความคิดเห็นที่จะแสดงจุดยืนเนี่ยแต่ก็ไม่เห็นด้วยที่ใช้วิธีนี้กับการที่อยู่ๆแล้วกระโดดลงไปในสนามในขณะที่มีเกมแข่งขันอยู่เนี่ย มันไม่ได้ว่าอันตรายกับทางพวกเขาเองนะครับคนที่ไปประท้วงเนี่ยแต่มันอันตรายกับนักขับด้วยอันตรายกับทั้งเจ้าหน้าที่ทั้งทุกคนนะครับที่ต้องวิ่งไล่ตามไล่จับกันอยู่ตรงนั้นเนี่ยดังนั้นก็คือ มันเป็นความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยเขาก็ว่า ตามจริงควรจะเปิดโต๊ะเจรจากันก็ยังได้นะ มาคุยมาอะไรกันดีกว่าไหมแล้วอย่างจอร์จก็เรียกร้องไปนะครับว่าให้คนกลุ่มนี้เขาเข้ามาฟังแนวคิดของทาง F1 หน่อยเพราะว่าจอร์จมั่นใจนะครับว่า F1 เองก็ มีเขาเรียกว่าการวางแผนที่ดีนะครับเรื่องของพลังงานทดแทนพลังงานใหม่อะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ว่าเขาจะปล่อยปละละเลย คือความคิดของคนกลุ่มนี้ก็อาจจะมองว่า เรากำลังจะขาดแคลนพลังงานในอนาคตอย่างเงี้ย เรากำลังจะมีปัญหา เรื่องของราคาเรื่องของอะไรต่างๆนะครับมันจะเป็นปัญหาระดับ มวลมนุษยชาติเลยเนี่ยแต่พวกคุณเนี่ยก็คือเอามาแข่งรถเผาผลาญน้ำมันเผาผลาญพลังงานเชื้อเพลิงเล่นๆเพื่อเอาความสนุกแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับมันก็เห็นไม่ตรงกันดังนั้นจอร์จมองว่าทาง F1 ก็ ตระหนักดีถึงเรื่องนี้แล้วก็คิดว่าสิ่งที่ทาง F1 พยายามที่จะผลักดันพยายามที่จะทำอยู่เนี่ย ถ้าเปิดใจคุยกันเนี่ยมันน่าจะเห็นนะครับว่ามันก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของพลังงานอยู่เหมือนกัน นะครับดังนั้นก็ถือว่าวันนี้จอร์จก็ถือเป็นกระบอกเสียงนะครับ เป็นตัวแทนนักแข่งทุกคนเลยแล้วกันเพราะในฐานะของเด็กถิ่นของเจ้าภาพเนี่ยนะครับแต่จะมีการ เปิดโต๊ะเจรจาจะมีการคุยเหมือนกับที่จอร์จเขาบอกหรือเปล่านั้นผมไม่ทราบนะ แต่ส่วนตัวมันก็เป็นภาพที่ออกมามันก็ไม่โอเคครับอยู่ๆแล้ววิ่งกระโดดกำแพงนะครับ5 คน 6 คนวิ่งไปแล้ว รวมทั้งเจ้าหน้าที่มันก็เป็น 20-30 บาทใช่ไหมล่ะฮะ แล้วรถแข่งในทุกวันนั้นมันแจ้งมันเตือนอะไรกันไม่ทันหรอกมันชั่วโมงเร่งด่วนมันแค่เสี้ยววินาทีนะครับที่วิ่งลงไปเนี่ยถ้าคิดในแง่ร้ายนะถ้าคิดว่ามี นิดในแง่ของการที่ว่าแบบ อยากจะเด่นจะดังเลยอยากจะฉายแสงอะไรไม่รู้แล้วอยู่ๆวิ่งไปตัดหน้าให้รถชนรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วทุกเรื่องราวทุกวันที่เราได้เห็นใช่ไหมว่า มันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะฮะทุกคน อยากจะเป็นที่จดจำหรืออยากจะให้ เขาเรียกว่าปฏิฐานขององค์กรของพวกเขาเนี่ยมันประสบความสำเร็จก็ต้องแสดงสัญลักษณ์ต้องให้มันเป็นข่าวใหญ่ที่สุดอะไรเงี้ย แล้วคนที่ไม่ได้รู้เห็นอะไรด้วยเลยคนที่ไม่ตั้งใจนะครับคนที่จะต้องมารับกับตัวนี้นั่นก็คือนักแข่ง เห็นไหมฮะ ดังนั้นก็คือการประท้วงการให้สิทธิในการที่จะแสดงอะไรต่างๆนี่มันก็เข้าใจครับคำว่าประชาธิปไตยทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงมีจุดยืนมีสิ่งที่อยากจะบอกอยากจะเล่าอยากแสดงความคิดเห็นต่อพื้นที่สาธารณะมันทำได้แต่มันมีหลายวิธีกว่านี้ไหม นะครับก็ผมเองไม่สนับสนุนอยู่แล้วครับเรื่องของทำนองนี้เนาะ นะครับก็ฟังจอร์จไว้ก็ดีนะครับจอร์จก็มีเหตุผลของเขานะครับในส่วนของตรงนั้นแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ออกเตือนไปแล้วครับออกเตือนไปแล้วว่าจะมีโทษนะครับที่สูงสุด ที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเหมือนมันมีพระราชบัญญัติพระราชกำหนด ผมก็ไม่แน่ใจนะครับถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะครับที่มันเพิ่งจะผ่านร่างกฎหมายมาในปีนี้แหละ เพื่อที่จะเอาไว้จัดการกับ ผู้ชุมนุมนะครับผู้ประท้วงหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นฉบับใหม่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งผ่านร่างมาในปี 2023 ปีนี้แหละ เพื่อที่จะเอามาจัดการแล้วตำรวจก็แจ้งไปแล้วนะครับว่าถ้าใครคิดที่จะมาทำอะไรก่อความวุ่นวายในพื้นที่สาธารณะในอะไรตรงนี้เนี่ยนะ ก็เจอแน่ๆนะครับ อ้าวก็ว่ากันต่อไปนะครับจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไหนๆก็คุยเรื่องของจอร์จนะครับอัปเดตนิดหน่อยแล้วกันเรื่องของต้นสังกัดเขา Mercedes มีปีกใหม่มาครับ มีปีกหน้าใหม่มา จริงๆแล้วก็มันลดเหลี่ยมลงไปนะครับถ้าที่ดูภาพเนี่ย มันจะมีความโค้งมนเพิ่มขึ้นแต่ถามว่ามัน all new ใหม่ถอดด้ามไหมก็ไม่ใช่ครับ ก็คือ เขาเรียกว่าเป็นตัว modify ก่อนหน้านี้ดีกว่านะครับไม่ถึงขั้นเป็น all new แต่ก็มีจุดที่มันเปลี่ยนไปเท่าที่เห็นก็คืออย่างความโค้งมนเนี่ยนะครับมันก็โค้งมนขึ้นแล้วเหมือนจะมีช่องลมนะครับตรงจมูกตรงด้านหน้าเนี่ยนะครับเนี่ยตรงอยู่ใต้โลโก้ดาวสามแฉกนั่นแหละ รู้สึกว่ามันจะมีช่องที่มันมากกว่านะครับที่มองเข้าไปช่องที่มันใหญ่กว่าเดิม แล้วก็เรื่องของเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิยางมีการย้ายที่ครับ เพราะว่าปีกมันก็เป็นรูปแบบใหม่นะก็เลยย้ายที่ออกไปนะมันจะดีขึ้นหรือแย่ลงยังไงไม่ทราบนะครับแต่การอัปเกรดชิ้นนี้ก็หวังนะครับว่า แฟนๆนะครับที่เข้ามาเนี่ยนะครับก็จะได้ชมผลงานแม้ว่าปีที่แล้วเนี่ย George Russell เองก็ทุกคนจะเห็นใช่ไหมครับว่ามันก็เป็น home race ที่เรียกว่านะเป็น home race ที่ไม่โอเคสำหรับเจ้าตัวเท่าไหร่นักนะครับก็ค่อยว่ากันเดี๋ยวตารางเวลาผมก็จะแปะไว้ตรงนี้แหละนะครับทุกคนนะ copy หรือว่าดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับตรงนี้ผมก็ชุลมุนวุ่นวายหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกินในตอนนี้นะครับเนี่ยไปนู่นมานี่ผมก็พอดีผ่านมาตรงนี้นะครับลืมนะครับเราไม่ได้เจอกันใน F1 เนี่ย2 วันแล้วหรือเปล่าในขณะที่ MotoGP ผมก็พยายามดิ้นรนแบบหนักหน่วงนะครับเพื่อที่จะสร้างความต่อเนื่องแต่ผมก็ ต้องไม่ลืมนะครับว่าเพื่อนๆที่ F1 เนี่ยก็ติดตามกันหลายๆท่านก็ติดตามผมรู้จักมักคุ้นกันนะครับตามกันทุกคลิปเนี่ยดังนั้นคือผมจะไปให้ความสำคัญแค่ช่องนั้นช่องเดียวก็คงจะไม่ได้นะครับขออภัยนะครับที่หายไปส่วนลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ในด้านใต้คลิปหรือจะเป็นในคอมเมนต์ปักหมุดเนี่ยก็สำหรับนักช็อปออนไลน์ครับ เพื่อนๆที่จะซื้อสินค้านี่ผมเป็นนายหน้าของ Lazada ของ Shopee นั่นก็คือเป็นงานเสริมเล็กๆน้อยๆของผมนะครับพอได้ค่าขนมค่าน้ำค่าไฟนิดๆหน่อยๆคนไหนที่ซื้อของผ่านออนไลน์แล้วนะครับใน Shopee ใน Lazada ก็ ถ้าสินค้ามันโดนใจส่วนมากผมก็เรียกว่าครึ่งหนึ่งอะผมซื้อมาใช้เองมันดีถึงอยากบอกต่อแล้วก็พยายามคัดสินค้าที่เขารีวิวเยอะๆที่ราคามันเป็นธรรมเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ช็อปกันไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเสื้อผ้าหน้าผมเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับยังไงสะดวกก็จิ้มเข้าไปเลือกไปซื้อหากันได้เนาะลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้ารักษาสุขภาพกันทุกคนสวัสดีครับ